Freak out, sing like, sing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม MiniWorld Block Art กันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมาทำตามคำขอของหลายๆคนนะคะ ทุกคนที่บอกว่าอยากให้บุ๋มมาทำการทำบ้านใน MiniWorld ลองดูนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาลองทำให้ทุกคนดูแล้วกันคือบุ๋มเป็นคนที่อาจจะทำได้ไม่สวยมากก็ต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะคะทุกคนโอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ามาค่ะบ้านที่บุ๋มจะสร้างนั้นบุ๋มคิดว่าน่าจะเป็นแนวออกแบบว่าเหมือนเป็นโมเดิร์นอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าบุ๋มถนัดแนวนั้นไงถ้าสร้างแนวอื่นอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะทุกคนก็ขออนุญาตสร้างเป็นแบบโมเดิร์นนะคะคือบุ๋มอาจจะสร้างไม่ได้สวยมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้หินเป็นตัวบอกอาณาเขตของบ้านเรา อันนี้บุ๋มทำบ้านอยู่แบบริมทะเลนะคะ ไม่ใช่ริมทะเลสิต้องบอกว่าริมแม่น้ำ เราก็จะทำแบบ เหมือนไม่ใหญ่มากนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือ อาณาเขตของตัวบ้าน เดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตลองใช้ฟังก์ชันการอัดคลิปของ MiniWorld ดูนะคะ คือเอาจริงๆคือไม่เคยลองใช้เลยนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือเปล่า มันก็น่าจะคล้ายๆกับตัว Replay Mod ของ Minecraft ใช่ไหมซึ่ง Replay Mod บุ๋มก็ใช้ไม่เป็นนะคะ <laughs> อะไรกันเนี่ย 1 2 3เดี๋ยวนะ ข้างในมันให้ดูแบบใหญ่ๆนิดนึง ว่าจะทำหลังไม่ใหญ่แต่รู้สึกว่ามันน่าจะใหญ่พอสมควรแล้วค่ะตอนนี้ ปึ๊บ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะคะทุกคนการทำบ้านใน mini world แต่ว่าวันนี้บุ๋มไม่ได้มาสอนสร้างนะคะ แต่ว่าบุ๋มมา ยังไงเขาเรียกว่ามาลองสร้างแบบว่าต้องเรียกว่า mini world สร้างไปเรื่อยตัวนี้ก็วางขึ้นมา 1 2 หุ้ย อยู่นะ บุ๋มไม่ทำแบบนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 ชึบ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  โอ้สูงไปตรงนี้ก็พอแล้วก็เลี้ยวมา เป็นลักษณะนี้ซึ่งถามว่า เอาแนวคิดมาจากไหนมั่วนะคะ <laughs> มั่วล้วนๆเลยโอเค มันจะเป็นลักษณะนี้ ฮะแล้วก็วางลงตรงนี้ตรงนี้ด้วย ซึ่งตัวบ้านของเรานั้นก็ จะมีแต่ความมั่วนะคะ ลักษณะนี้ซึ่งตัวนี้ก็จะวางออกมาแบบนี้ด้วย คือโมเดิร์นเนี่ยเราสามารถทำยังไงก็ได้นะคะทุกคนตามใจชอบเลยมันไม่มีแนวแบบตายตัวอยู่แล้วนะคะ ใครที่กำลังจะสร้างบ้านแนวโมเดิร์นที่มันกำลังคิดมากอยู่พี่มันทำยังไงอะไรอย่างนี้คือ บุ๋มบอกตรงนะคะว่าโมเดิร์นนี่คือง่ายที่สุดแล้วนะคะทุกคนใครที่ชอบทำบ้านแนวโมเดิร์นคือสร้างไปเลยนะคะ มั่วๆเดี๋ยวมันก็เป็นโมเดิร์นเอง <laughs> เป็น วิธีการทำแบบบุ๋มเอง โอเคบางคนบอกอุ้ยทำไมพี่ของพี่มันเป็นภาพน่ารักจังเลยบุ๋มไปโหลดตัวไอ้นั่นมาค่ะทุกคนมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร resource pack ของ MiniWorld ค่ะ มันจะมีแจกอยู่นะทุกคนลองไปหาดู นี่โอเคทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วแสดงว่าข้างบนเราก็ต้องวางมาต่อก่อนนะคะ ชึบ มันก็จะดูชุลมุนนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวบุ๋มจะลองดูว่าบุ๋มจะสามารถใช้มุมกล้องแบบ <laughs> replay mod ได้หรือเปล่าถ้าใช้ได้ก็ถือว่าดีนะคะ โอเควางมาแล้วบุ๋มก็ปรับใบไม้ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะคะทุกคนเพื่อความถนัดนั่นเองปกติใน Minecraft มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมไงถ้าหากบุ๋มได้ MiniWorld ก็อยากได้ความแบบว่าคล้ายๆกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะนี้ ซึ่งต่อไปก็คือปิดด้านบนมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่รายละเอียดที่เหลือเพราะว่ามันน่าจะเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ปึ๊บ และอีกอย่างหนึ่งบุ๋มชอบใน MiniWorld ตรงที่มันมีของตกแต่งเยอะๆนี่แหละค่ะทุกคนพวกของตกแต่งนี่คือแบบโอ้โหเยอะมากเฟอร์นิเจอร์มีหมดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นลักษณะนี้ ต่อไป เราจะวางประมาณตรงนี้อ่ะ ชึบชึบชึบ แล้วเราก็จะใช้ไม้นะคะซึ่งขอเป็นไม้ที่มันสีแบบ ยังไงอะตัดกันไม่มากแต่ก็ตัดกันอยู่นะคะ <laughs> อย่างเช่นสีนี้ ไหนดูซิ <gasps> ได้เลยเยี่ยมค่ะแต่แล้วก็ เราจะวางอย่างนี้ทั้งหมดไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มี พื้นที่ข้างในบ้านคือบุ๋มทำมาเล็กแล้วไง ชึบ ตรงนี้จะมีเป็นกระจกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาวางทีหลัง ที่จริงถ้าหากวางเป็นบันไดมันก็จะดูดีกว่าแต่ว่า ก็นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> ไม่ทันแล้วอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เป็นลักษณะนี้ มันจะคล้ายๆบ้านที่บุ๋มเคยสอนสร้างใน Minecraft ไปแล้วนะคะ แต่นี่คือ mini world ไงเรายังไม่ได้เคยสร้างใน mini world มันต้องมาลองดูปั๊บปั๊บปั๊บ ตรงนี้ก็วางไม้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ชึบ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  ปึ๊บเรียบร้อยตรงนี้ก็ขอปิดไปทั้งหมดเลยแล้วกันเพราะว่ามันมีทั้งสองด้านแหละ มันดูแปลกๆถ้าหากเราทำทุกด้าน ว่าตรงนี้ก็มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนมันถึงจะสวย เดี๋ยวนะ ขอวางมาก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาแก้นะคะ อย่างนี้ได้ปะ <laughs> มันก็ได้อยู่นะโอเค แล้วข้างล่างบ้านก็วางเป็นสีนี้มาค่ะ ชึบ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  อุ้ยเดี๋ยวนะสีขาวขอวางต่อหน่อยชึบชึบชึบโอเค ก็วางสีนี้ข้างล่าง เป็นบ้านที่เหมือนจะกว้างแต่ก็ไม่ได้กว้างนะคะตรงนี้ปิดมาเลย แล้วข้างบนพื้นตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีที่มันดูสบายสบายตานิดนึงนะคะเดี๋ยววางพื้นก่อน ชึบ นี่โอ้แค่นี้ก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วตรงนี้มันก็จะมีทางเข้าเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นข้างล่าง จะไม่มีทางเข้าก็คงเป็นไปไม่ได้ ตรงนี้ปิดไปเลย ตรงนี้เดี๋ยวเหลือ ไว้ใส่กระจกนิดนึง ตรงนี้ก็ปิดมาเลย มันค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะทุกคนนะบุ๋มปิดตรงนี้มา ตรงนี้บุ๋มเอาไว้ทำเป็นพวกฟาร์มข้าวนะคะ ข้างล่างบ้านแล้วกัน ประมาณนั้นนะคะ แล้วฝั่งนี้ โอ้โห ลืมปิด <laughs> อุ้ย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เหมือนจะเริ่มค่ำอีกแล้ว จุดพลุแป๊บนึง เรียบร้อย ต่อไปก็คือเปลี่ยนพื้นข้างในนะคะทุกคน ให้เรียบร้อย มันก็จะได้เป็นบ้านแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ เอ๊ะ เหมือนบุ๋มจุดพลุให้มันค่ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมันถึงมืดลงเรื่อยๆ ใช่ไหมเนี่ย บุ๋มว่าน่าจะใช่แล้วแหละ ฮะ ต่อไปก็คือใส่กระจกให้เรียบร้อยนะคะ เป็นแผ่นกระจกใสๆไปเลยค่ะ จะได้เข้ากับบ้านของเรา ชึบ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นใสมาทำเป็นรั้ว โอ้โห มืด มืดจริงจังนะ เช้าแล้วค่ะ ปึ๊บ วางกระจก กระจก บ้านเรานี่กระจกเยอะพอสมควรนะเนี่ย <laughs> เน้นค่ะ เน้นกระจกเยอะๆเลย แล้วก็เหลือข้างล่าง ฮะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ ก็อย่าลืมที่จะใส่ประตูนั่นเองนะคะ โอ้ ทุกคนมันยังไม่ปลดล็อกตั้งหลายอันอะ ไม่เป็นไร บุ๋มใช้ประตูไม้ก็ได้ จิ๊บปึ๊บ แล้วก็ข้างบนนะคะ 2 อัน ชึบชึบ อุ้ย ตรงนี้ ไม่ปิดล่ะ ฮะ แล้วเราก็กั้นห้องนิดนึง ชึบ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  ตรงนี้ มันดูมีหลายห้องนะทุกคน <laughs> โอเค ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ เชื่อมกับห้องอันนี้ แล้วเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเตียงนอนมาตกแต่งเลยแล้วกันนะคะ เนี่ย เตียงมาแล้วค่ะ บุ๋มมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้เยอะนะคะทุกคน นั่นเป็นเพราะว่าบุ๋มเองก็จะบอกว่ายังไงดีอะ คือบุ๋มเป็นคนที่ <laughs> ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรสักเท่าไหร่ใน MiniWorld นะคะ ตู้บุ๋มว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันจะได้เป็นลักษณะที่แบบเราเปิดเข้ามา เจอเตียงนอน2เตียง ที่จริงมันจะเป็นเตียงเดียวบุ๋มอยากให้มันเป็นเตียงใหญ่ไง ก็เลยใส่เป็นเหมือน2เตียงไปนะคะ แล้วก็มีชั้นหนังสือ <laughs> แน่นอน ไม่รู้จะใส่อะไรไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวใส่เป็นกับอันนี้ เดี๋ยวขอวางเป็นอันนี้ในห้องนอนนะคะ เพราะว่าอยากให้มันดูสว่างสวย แล้วตรงนี้ที่จริงแล้วก็แปะอันนี้ได้ แต่ว่าข้างล่างมันจะมีหน้าบ้านที่เราจะแปะไฟแบบนี้ไป ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นไฟเป็นอันนี้ <laughs> มันจะได้สว่างนะคะ ปึ๊บ ต่อไปก็เป็นการตกแต่งนะคะทุกคนโดย มาดูกันว่าบุ๋มจะทำยังไง <laughs> เราลงมาทำข้างล่างก่อนข้างล่างจะเป็นที่สำหรับ คราฟของเผาของต่างๆนะคะทุกคนโดยที่บุ๋มจะใส่เตาเผาตรงนี้นะคะค่อนข้างเยอะเลยอ่ะแบบนี้แล้วเราก็จะใส่เป็นบันไดนะคะเพื่อแบบเหมือนที่ดูดควันอะไรอย่างนี้นะใช่สไตล์ Swiftie Craftmer มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ <laughs> โอเคจากนั้นก็ตรงนี้ก็จะมีที่คราฟของมีกล่องนะคะมันก็แสดงตรงนี้บุ๋มวางชั้นพวกนี้ก็ได้อ่ะฮะ เราก็วางท็อตไป2อันหน่อย แล้วเราก็จะมี สิ่งอื่นอีกนะคะทุกคนอย่างเช่นอันนี้บุ๋มไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะแต่ว่าเรามาก่อนมันเป็นเหมือนที่วาดแปลนบ้านใช่ปะแล้วก็ต้องใช้อะไรอีกอ่ะคือ อะไรที่บุ๋มเห็นมันน่าใช้บุ๋มก็จะเอามาใช้หมดแล้วกัน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าแต่ละอุปกรณ์มันเอาไว้ทำอะไรคือเล่นแต่ Minecraft ไงนี่แหละ เป็นห้องเครื่องมือเครื่องใช้ไปแล้วกันเนาะ โอเคก็ไม่รู้จะตกแต่งอะไรต่อขอใส่เป็น มีกรอบรูปให้แต่ว่าไม่รู้จะใส่อะไรนั่นแหละค่ะทุกคนใส่ดอกไม้ไป <laughs> โอ้โหทุกคนถ้าหากใครที่แบบรู้วิธีการปลดล็อกไอเทมต่างๆก็บอกบุ๋มได้แล้วกันบุ๋มไม่รู้อุ้ยเอ้าบุ๋มไปทำอะไรแล้วบัดนี้ บุ๋มไปวางเครื่องอะไรสักอย่างเครื่องอันเมื่อกี้อันที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไม่ใส่คือไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันคิดไม่ออกแล้วเดี๋ยวขึ้นมาทำข้างบนกันต่อข้างบนของบุ๋มก็จะมี เป็นที่นั่งนะคะทุกคนผิงไฟ แบบว่าเหมือนอารมณ์บ้านฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน นัว ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ใส่รั้วมับนี่ จะเป็นลักษณะนี้ซึ่ง ก็ไม่อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ <laughs> แต่ก็ใส่ไปเถอะก็ใช้ อันนี้มาทำเป็นเหมือน ที่นั่ง มีโซฟาข้างบนนะคะ แล้วก็มีโต๊ะคราฟกับ กล่องข้างบนด้วยค่ะ เพื่อความสบายใจ <laughs> ส่วนห้องนี้ไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแล้วก็คงจะใส่เป็นสิ่งที่เรียกว่านี่ ชั้นหนังสือต่างๆนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเหมือนที่นั่งทำงานตรงนี้ ลักษณะประมาณนี้นะคะ อ๋อแล้วก็วางพรมด้วยดีกว่าพรมสีขาวลายจุดค่ะ โอ้นอนก็จะน่ารักมากขึ้นและนี่ก็คือห้องนอนของเรานะคะแล้วก็ห้องทำงานตรงนี้ตรงนี้มีห้องทำกับข้าวด้วยแล้วก็ผิงไฟด้วยนะคะ ก็ปิดประตูนี่ เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าบุ๋มรู้สึกว่ามัน แปลกๆนิดนึง <laughs> ใส่ให้หน่อยนิดนึงข้างล่างนี้ว่าจะปลูกผักปลูกหญ้าอะไรต่างๆนี่บุ๋มลืมไปเลยนะก็ใช้นี้ใช่ปะ นี่ค่ะ โอ้ยหญ้านี่มันเยอะจริงๆชึบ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 แล้วก็ใส่เมล็ดพืชเข้าไป เรียบร้อยแล้วบุ๋มก็จะใส่อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากได้เป็นรั้ว ตืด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  โอ๊ย <laughs> นี่ก็ผิดเยอะจังตรงนี้ก็ใส่เป็นประตูรั้วแทนนะคะมึบ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเป็นบ้านแบบงงๆของเราแต่ว่าขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งอะ รู้สึกค้างคาใจ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนสำหรับบ้านใน MiniWorld ของเราในวันนี้โอเคถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะอยากให้บุ๋มมาเล่น MiniWorld อีกก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆเย้